ทุกคนในที่สุดเราก็เดินทางมารอบ final แล้วนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่ารอบ final ของซันตะจะใช้เพลงอะไรจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเราได้ยิน spoil มานิดๆว่า น่าเซอร์ไพรส์มาก เราก็ลุ้นกันเลยว่าสรุปเป็นเพลงอะไรเป็นยังไงเราก็มาดูกันเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะทุกคนไปเลยค่ะ กดเลย มาพร้อม จริงปะเนี่ย เป็นผู้หรอจริงปะเนี่ยเพลงรายการช่วงอ่ะทุกคนจริงปะเนี่ย Stage Nine มิกะ โอ้ โอ้ โห โอ้ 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 เพลงที่ battle ปะโอ้ไม่ใช่ รอบความสามารถพิเศษ ใช่ใช่รอบความสามารถพิเศษโอ้รอบแสดงเพิ่มสิใช่ใช่ คือที่สุดที่สุดจริงๆ โอ้ ฟังจริงเหรอโอ๊ยฟังจริง จะร้องไห้ โอ้ จ้าจ้าจ้าโอ้ Welcome to Mr. Money Life. Welcome to Money Life. โอ้ Welcome โอ้ โอ้แล้วก็กลับมาเพลง ดี
对的舞蹈，因为音乐是很快，所以这样，and then step，对，and then 这是很重要的流动 groove，
ทำไม่ได้หรอก
继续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 ，and then boom。继续，哈哈，谢谢。
那音乐处理也很好嘛。
这是我的感觉是和音乐说话的感觉，音乐是噔噔，OK，我噔噔这样的感觉，对。
那你能不能跟音乐再多说几句？
OK，比如说这样的 step，这是容易的。
我们要看难的。
好的，这是 and then。
他就是跳脚的。
这样。
ดูโชว์ต่อไป โอ้ โอ้ ซันตาเกินไป แต่คนที่เต้นเมื่อกี้คือหน้าคุ้นมากเลยอะมันเคยเจอ เขาได้เป็น พระเอกซีรีส์สักเรื่องไหมอะ โอ้ซันตะ โหคือที่สุด โอ้ my god
Last round.
ชินิง
鲁思恒。
โอ้ ฉันจำเธอได้แล้วหรือเสือเหิง รายการช่วง19ใช่ ซานตา ซานตาใช่เหรอ โอ้ โห โอ้ โห โอ้โห เก่งอ่ะ
OK，
ที่สุด
好，那么这一次呢，我们其实来换一个顺序，三位老师先。OK，DJ drop the beat。
ชอบอ่ะชอบความซันตาเล่นด้วยอ่ะโอ้ยมันดีอ่ะ โห โอ้โห เล่นกับหมวกไปอีก โอ้โห คูลมาก โอ้ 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 โห โอ้好帅 อ่ะดูดิ แต่ละคนคือไม่ธรรมดาเลยนะทุกคนเท่าที่แบบดูมาตั้งแต่ต้นเลย โอ้ โห โอ้ โห อ๋อ โอ้ ชอบอ่ะทุกคน อ๋อ 恭喜你ซันตา 三多三多三多
啊，累了。
โอ้โห โอ้ เหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยอ่ะ
我用全力，因为你很厉害，
โอ
所以
้
真的感谢。然后这样的机会是不是那么大的，那么多，所以真的谢谢，感谢，谢谢，谢谢这个节目，我爱你，
โอ้ไอ้นี่
谢谢。
最应该谢谢的是他自己，非常非常的棒。
ค่ะทุกคนสำหรับ The Masked Dance นะคะซันตะก็จบไปเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแบบจบจริงๆแล้วนะค่ะทุกคนเราทำให้แล้วนะ โอ้ถึงจะมาใช้ยังไงแต่ว่าเราก็แบบ ไม่ได้ดูจริงๆนะเราหลบ spoil จริงๆแล้วเรามาดูแล้วก็แบบโอ้ว้าวมากเราแบบ มันดีทุกโชว์ของซันตะซันตะคือแบบเราก็ว่าแบบซันตะเป็นคนที่เก่งเก่งเป็นคนที่เต้นเก่งสำหรับเราเก่งเต้นเก่งที่สุดสำหรับเราแล้วเราแบบได้มาเห็นแบบเนี่ยในรายการก็คือแบบรายการแบบทำออกมาอย่างนี้ก็คือดีแล้วนะดีดีมากๆแล้วก็แบบเชิญซันตะไปนี้เราก็แบบได้มีโอกาสได้เห็นซันตะได้เต้นอีกอะทุกคนแบบเต้นแบบเต็มที่ enjoy กับมันอย่างนี้แล้วแบบได้แบบเรียนรู้แบบที่แบบเป็นโชว์ที่ คนอื่นสอนนะซันตะก็คือทำเรียนรู้ได้เร็วแล้วก็ทำได้ดีมากๆไม่ว่าจะ battle รอบไหนซันตะก็แบบดีดีจริงๆดีมากๆเราชอบมากๆเราเซอร์ไพรส์มากๆจะว่าเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์นะเพราะแบบเราไม่เคยดูโชว์ไหมในโชว์นั้นมันทำออกมาได้ดีแต่ว่าพูดถึงเรื่องการเต้นของซันตะคือซันตะก็คือที่สุด เก่งมากเก่งมากเก่งมากเราดีใจอ่ะเราดีใจอ่ะไม่รู้ทำไมสิแต่แบบดีใจมากๆอ่ะดีใจ ดีใจแทนแม่ซันตะด้วย ได้เห็นแบบแล้วซันตะคือเก่งมากเลยนะแบบ ซันตะไปคนเดียวใช่ไหมแล้วแบบ ภาษาจีนซันตะก็แบบยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่แต่ว่าที่ซันตะไปแบบ ซันตะทำออกมาได้ดีมากๆไม่ว่าจะ การ performance การเต้นทำได้ดีหมดคือการเล่นกับ ตอน battle กันอย่างงี้อะไรอย่างงี้ใช่ปะ ก็คือตอน battle กันใช่ไหมก็คือฝั่งตรงข้ามเล่นอะไรมาซันตะก็เล่นกลับอะไรอย่างงี้แบบโอ้โหซันตะแพรวๆมากคือแบบดีดีทุกโชว์คือดีจริงๆเราแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าดีหล่อ เอาไปเลยที่หนึ่งในใจเราแล้วการเต้นก็คือ เหมาะสมอะระดับโลกอะทุกคนคือแบบเต้นเต้นทุกส่วนของร่างกายอะ ทำได้ไงก่อนเราทำไม่ได้นะทุกคน โหซันตาก็คือฝึกหนักมากๆอะ ใช่เราแบบเราเห็นไหมทุกคนโชว์ที่เป็นแบบ7-1อะไรอย่างนี้โหซันตาไม่ได้พักเลยแล้วคือแบบโอ้ my god ซันตาทำไปได้ไงอะเราเหนื่อยแทนเราแบบเรายิ่งกังวลว่าจะเป็นเหมือน รอบตอนที่ช่วงใช่ไหมที่แบบ โชว์ความสามารถพิเศษเพิ่มอะไรอย่างงี้ก็แบบเราก็แบบกลัวว่าซันตาจะเป็นงั้นแต่ว่าซันตาทำออกมาได้ แบบดีดีดีที่สุดไม่มีแผ่วมีแต่ปุ๊บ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 ขึ้น ตบมือ ดีจริงๆทุกคน ดีมากๆ ใครที่ยังไม่ไปดูไปดูนะทุกคนไปดู เราแนะนำให้ไปดู เราแบบเราเข้าใจแล้วที่แบบทุกคนมาเม้นว่าเออทำ reaction ซันตา The Mask ให้หน่อยอะไรอย่างงี้อุ้ยเราแบบเพิ่งเข้าใจก็วันนี้ก็แบบโอ้ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆที่แบบให้เราไปดูเราก็แบบได้มาดูแล้วนะทุกคน เราชอบมากค่ะทุกคนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋มอิ๋มนะคะ ไว้พบกันใหม่ อะไร ไว้พบกันใหม่คอนเทนต์หน้านะคะ บ๊ายบาย